เข้าถ้ำ ไหนอะทางนู้นปะ
ทางนี้ก็ได้
ไม่ใช่
ไปกราบพระ อ๋อเรามาสองรอบเราไม่เคยมาทางนี้อ่ะ เราไม่ได้มากราบหลวงพ่อในถ้ำเลย ไปกราบองค์นี้ก่อนก็ได้ทางนี้ ก็กราบนี่อีก ที่เราไปกราบหลวงพ่อ พุทธรูปมาแล้วนะครับเราก็มากราบหลวงพ่อองค์จริง ของวัดถ้ำเสือนะครับ
ชุดนั้นก็ถวายสังฆทานเราถวายสังฆทานได้นะคะถ้าเกิดมาถวายสังฆทานได้ ก็มีบูชาก็ได้นะคะ บูชาพวก สร้อยข้อมือกำไลมีแหวนอะไรอย่างเงี้ย ห้อยหน้ารถ
ข้างในถ้ำทุกคนก็หลวมๆนะทุกคนก็เว้นช่วง เว้นระยะห่างพอสมควร ไม่ได้แน่นติดกัน ถ้ำก็มีทางขึ้นหลายทางครับเลี้ยวซ้ายนะก็ไปกราบพระ เลี้ยวขวาขึ้นข้างบนมาเรายังไม่รู้จะไปไหน
เอาแล้วไปไหนต่อ
อ๋อมากราบหลวงพ่อพุทธรูปอี
แล้วไข่บอกให้มาทาง
กที่หนึ่ง เนี่ยในโถงถ้ำแล้วข้างบนจะเป็นทางเดิน
ไม่ใช่แล้วมันขึ้นไม่ได้
นี่เห็นไหม ได้
ไหน
เดี๋ยวพาไป ข้างบนนี้จะเป็นทางเดินไปบนเพดานถ้ำเนี่ยเขาเทปูนให้เป็นทางเดิน เดินทีเดียวน่าจะเป็นช่องโหว่ นะครับนี่ไง มีหลวงพ่อฤาษีนี่ เห็นไหม
มันไม่มีทางขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ
มี มากราบพระก่อน มาถึงที่แล้วกราบพระให้เรียบร้อยให้ครบ ครั้งแรกนะที่เราเข้ามากราบพระในถ้ำกันนะ ครับคราวนี้เรากราบพระในถ้ำสองถ้ำเสร็จแล้วเรากลับออกไปนะครับ เรากำลังกลับออกไปนะครับท่านผู้ชม เลี้ยวซ้าย เอาช่องนี้อีกช่องหนึ่งมีช่องเล็กช่องน้อยช่องอีกช่องหนึ่ง นี่เห็นไหม เจ้าแม่กวนอิมป่ะเนี่ย นะครับในนี้ก็มีพระพุทธรูปมีเจ้าแม่กวนอิมมีถ้ำเล็กๆอยู่3ถ้ำนะครับถ้ำนี้เล็กสุด ถ้ำนี้จะเล็กสุดนะครับ
ใช่ไหมคะเนี่ย
ถ้ำนี้จะเล็กสุดน่าจะเป็น เจ้าแม่กวนอิมก่อนเนี่ยลองอ่าน
ใช่ใช่
ใช่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราจะออกจากถ้ำนี้นะ เราออกจากถ้ำ มาที่ลานหน้าถ้ำนะครับใส่รองเท้า
ว่าเราเลยฉีกกัน
หิ้วรองเท้าไปก่อนก็ได้ หิ้วรองเท้าไปเดี๋ยวจะขึ้นทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นทางด้านนี้ นะครับใครที่เข่าไม่ดี ไม่อยากทดสอบสมรรถภาพ ก็ ขึ้นทางนี้ครับขึ้นทางนี้
ฟังเลย
ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ ไม่ชันนะครับเป็นทางลาดค่อยๆขึ้นไปทีละชั้นละชั้น แอดมินเราชักไม่ไหวเราชักเฮ้ยเฮ้ยแล้ว <laughs> นี่
โอ้ย
อากาศก็ร้อนนี่จะถึงแล้ว นะทางขึ้นก็ ไม่ยากครับอันนี้ขึ้นสบายหน่อย เนี่ยครับนี่ก็ถึงแล้วครับเนี่ย ในวนมาตรงนี้ก็ถึงแล้ว ทางมันจะไม่ชันมาก
ก้าวมันสูง ก้าวมันสูงไง ก้าวมันเนี่ย
เรามาดูกันต่อไปนะครับว่าแอดมินเรา จะขึ้นสำเร็จหรือไม่
เหนื่อยแล้ว
ในที่สุดแอดมินช่องตามใจฉัน ก็ขึ้นมาถึงแล้วเย้ <laughs> ในที่สุดก็ขึ้นมาจนได้ <laughs>
ร้อน
แต่กว่าจะขึ้นมาถึงในพัก3 รอบ
มากกว่า
มากกว่า3 รอบเอง
3 รอบ
โอเค
นะคะ
เราขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะครับ
โอ้ยข้างบนเย็น
นี่ไง
จะกินอะไร
แอดมินขึ้นมาถึงแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว <laughs> แล้วก้าวสุดท้าย ก้าวสุดท้ายก็ถึงแล้วสำเร็จจนได้ <laughs> เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณลานหน้าหลวงพ่อชินประทานพรนะ ตอนนี้ แอดมินเรา ใส่เกราะเรียบร้อย
ข้างบนเย็นกว่ามาก
<laughs>
ขอบอกว่าขึ้นมาข้างบนนี่แบบ เย็นกว่า มากมายเลย เรากำลังดูว่าเขาไปวัดนี้กันได้ยังไง
น่าเดินไปได้กราบหลวงพ่อก่อนที่ ไปได้จะเดินออกไปช่องเนี้ยกราบหลวงพ่อก่อนกราบในร่มนี้ก็ได้
คนเยอะ
เนี่ยกราบตรงเนี้ย
เราจะนั่งยังไงล่ะ
แอดมินกราบหลวงพ่อแล้วเหรอรวดเร็วว่องไว ไปเราจะไปขึ้นเก่งจีนนะที่วัดจีนครับนี้ เดินทะลุไอ้นี่เลย
นี่ไง
ฮะ เนี่ยครับเห็นเก่งจีนอยู่นี่เองนี่ไงบนยอดทะลุยอดเจดีย์เนี่ย ยอดมณฑป เรียกผิดเรียกถูก ไปกันเลย โหตัวนี้เป็นหอกลองนะครับเป็นมณฑปหอกลองสวยงามมากเลยนี่ก็มีบันไดเวียนขึ้นไปชั้นบนด้วยนะ นี่ฮะ นี่เป็นมณฑปหอกลองโอ้โหกลองบุ๊กเบ้อเร่อ
มันไม่ได้ มันไม่ได้ ไปไม่ได้
เนี่ย
ไปไม่ได้
ก็มีกำแพง
เขามีกำแพงกั้น
อ๋อมีกำแพงเหรอ อ๋อจะต้องลงไปขึ้นแถบโน้นเดี๋ยวที่จริง
แดง
เราขึ้นมาดูที่มณฑปนะครับพระพุทธรูป ครับ ก็ปิดประตูอยู่ล็อกอยู่นะครับ ก็ถ้าจะกราบบูชาก็ต้องข้างนอกนะครับ ด้านหน้าเลย โอ้ตรงนี้ลมดีมาก เนี่ยด้านข้างก็สวยงาม นี่ก็เป็นคล้ายๆจตุรมุขเลยนะครับเนี่ยใช่จริงอะ จตุรมุขอ๋อไม่ใช่ ด้านนี้ไม่มีประตู โอ้ลมเย็นมากเลย นี่เป็นด้านหลัง บริเวณด้านหลังของวัดถ้ำเสือนะครับโอ้โห สูง เฮ้ยเสียวเสียวเสียว อุ้ยสูงมากเลย สูงมากเลยนะครับเป็นภูเขานะเป็นเนินเขา ครับเป็นเนินเขา มองไกลออกไปก็จะ เห็นเนี่ยวิว ไปยันทิวเขา ไกลนู่น นะช่วงนี้ก็เป็นที่ราบ นะครับเป็นทุ่งนาเป็นชาวบ้านนะครับหมู่บ้านมีถนน นู้นมีถนนเส้นนู้นอะถนนลาดยางไปไหนต่อก็ไม่รู้อะ แต่เรายังไม่เคยไปถนนเส้นนู้นนะครับ ก็โอเคอยู่นะบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมาก แต่ว่าไม่สามารถไปที่วัดจีนได้นะครับเราจะต้องอ้อมไปขึ้นด้านหน้าเพราะว่ามีกำแพงล้อมหมด ดูจากด้านนอกก็เหมือนว่า เป็นพื้นเดียวกันสามารถเดินถึงกันได้แต่ว่า กลายเป็น สองวัดมีกำแพง ขั้นอยู่นะครับโอเค เราก็ เดินทางกลับนะครับ
ลานจอดรถนี่
ตอนนี้คุณนายเรา มานั่
ตรงนี้เย็น
งเย็นรับลมเย็นเพราะดูท่าจะลุยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ข้างหน้าน่ะที่เป็นลานน่ะสามารถที่จะมองเห็น วิวของ พื้นที่ ด้านหน้าวัดนะครับทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ ครับ โอ้โห ค้อมันใหญ่มากเลย นะครับนี่คือบนอาคารตรง บริเวณที่รถกระเช้าขึ้นมานะครับแล้วก็ขึ้นมาที่ จะไม่เห็น คล้ายๆเป็นอะไรเนี่ยเป็นสถูปหกเหลี่ยม เป็นสถูปหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็น เหมือนจะเป็นเทอร์เรสเป็นที่ที่ว่างอะฮะให้เราออกมาเดิน ยืนชม วิวทิวทัศน์ของ เส้นทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ นะฮะ ตรงนู้นเมื่อกี้นี่ไงที่เราเขื่อน แม่กลองนะครับนี่ครับโอ้แม่น้ำช่วงหน้าเขื่อนนี่มันกว้างมากเลย นะฮะ ได้มีระฆัง นะครับ ให้ผู้ที่มา ทำบุญทำกุศลได้เคาะระฆัง พระสถูปนี้ก็ประตูปิดอยู่นะครับปิดอยู่ขึ้นไปไม่ได้ นี่คือด้านหน้าวัดนะครับ ออกมาเราจะเห็นลานจอดรถ ฮะ ลานจอดรถ ใครกลัวความสูงก็เสียวแวบๆนะลานจอดรถที่เราจอดไว้ข้างล่างนะครับ นั่นก็คือบริเวณทางเข้า นะทางเข้า มีทางเข้าสองวัดนะครับที่รถกำลังเข้ากันนู้นเป็นวัดจีนนะครับวัดด้านนู้น กลายเป็นว่าไม่สามารถติดต่อถึงกันได้ถ้าจะเข้าวัดจีนจะต้องขับรถออกไปแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าช่องนู้นนะครับ นี่คือวัดถ้ำเสือแล้วก็หมู่บ้านหน้าวัด นะก็ไกลไปนู้นก็จะเห็น เหมือนเป็นทะเลสาบหน้าเขื่อน แม่กลองนะครับ ก็คือน้ำที่มาจากแม่น้ำแควนั่นเอง นี่ฮะนี่คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ เนี่ยเรามามองตรงนี้ ลอดช่องระฆังไปเราก็จะเห็นทางขึ้น ซึ่งมี ผู้คนพุทธศาสนิกชนกำลังเดินขึ้นมา เป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านนู้นตรงหลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงพ่อ องค์ใหญ่ที่เรากราบมาสักครู่นะครับ นะฮะ นี่บรรยากาศรอบๆบริเวณ360องศาไม่ใช่180องศาด้านหน้านะครับ อ๋อ มณฑปประตูด้านนี้เปิดอยู่นะฮะแต่ว่า ไม่มีบันไดเวียนสามารถเข้าไปได้ก็ไปกราบพุทธรูปด้านในได้นะครับ เปิดประตูด้านเดียวนะครับ แล้วก็ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่รถกระเช้าขึ้นมา รถกระเช้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเรามาถ่ายมุมนี้ นะฮะ เราก็จะเห็น ทางขึ้นนะทางขึ้น หน่อยนึง ส่วนถ้าเข้าไปด้านใน ตรงบริเวณที่รถกระเช้าขึ้นมานะฮะ ข้างในนี่มีบันไดเวียนสามารถขึ้นไปข้างบนได้บันไดมีสอง บันไดนะครับ ให้ถอดรองเท้านะครับถ้าใครจะขึ้นไปข้างบนยอด นะฮะ หน้าทางขึ้นก็จะมี ค้องยักษ์ นะครับ ก็มีทางขึ้น นะฮะขึ้นไปด้านบนได้ ข้างบนก็จะมีหลายชั้นนะครับ เนี่ยข้างบนจะมีหลายชั้น ขึ้นไปดูสักหน่อยไหม